สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้เวลาตีห้า ตีห้านะฮะ วันนี้ตื่นตื่นมาช่วยช่วยพี่ทำ กับข้าวครับ พี่สาวมีคนสั่ง แกงแกงครับ แกงหม้อไปทำบุญ ตื่นมาแต่เช้า น้องแพรวอยู่ข้างใน ตอนนี้ตุ้มกำลังจะไปตลาดนะฮะ อ่ะ ไปซื้อปลาท่องโกพาทุกคนไปเดินตลาดเถอะแบบ ตีห้า โอ้ย เดี๋ยวจะบอกว่าตอนเนี้ย สิบสี่องศา คือหนาวมาก หนาวมากหนาวมากหนาวมาก โอ้โห สุดยอดทุกคน ปกติก็ตื่นนะ ตื่นแล้วก็นอนต่อ โอ้ย พาไปตลาด นานมากแล้วเนาะที่ไม่ได้พาทุกคนเดินตลาด ตั้งแต่ตอนขายสุกี้เนาะ ตอนขายสุกี้ก็นั่นน่ะ ตีสามก็ถึงตลาดแล้วตูน่ะ โอ้ย อันนี้พาเลาะตลาดครับ ตีห้านี่ก็เริ่มวายแล้วปกติแล้วต้องตลาดนี่ก็ตีสองตีสามก็ เยอะลูกค้า ส่วนมาก ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วไปขายต่อนะครับ นี่มาจากอำเภอต่างมาจากไอ้หมู่บ้านต่างๆ ก็จะมาที่ตลาดดงมะไฟนะครับ ตลาดสดเทศบาลดงมะไฟ มารับของไปขายต่อ ราคาส่ง โอ้ย หนาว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  นี่ตลาดค้าส่งชั้นดีเลย
จะได้คืองามดอนบ่นะโอ้เอาไปเสิร์ฟเอ็ดวีบ่นะ
นี่ค่ะข้าวจี่แล้วครับ
ไม่เอาจ้ะ
แล้วหนาวอย่างนี้ข้าวจี่
จ้านาวแล้วมาส่งข้าวจีคือมีคือมีถ่ายท่ากินนะเขาเบิ่งพร้อมแน่
<laughs>
นี่ว่ากัดแป๊บเดียวมันนิ่มเด้อ
นี่ค่ะ อร่อยครับร้านนี้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูออกมา
จ้า มูลพอดีเลยเขาว่าเขายองอยู่ได้มาเช้านี้
อืม นี่สวยงามครับ
ปิดเลยบอ
อ่า นี่ครับปื๊บไปค่ะคนสวยของเรา โอเคเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะมาซื้อ
จ้า
เอาข้าวจี่ที่ไหนครับ
ฮะ
นี่นะ บรรยากาศตอนเช้าคือแบบ หนาวหนาวจริงอะไรจริงครับ หมูสดๆ <laughs> โอ้ หมูสดๆครับ แหมคนหล่อนั่งกินกาแฟอยู่นะ เดี๋ยวตุ้นก็จะมาทำสุกี้ขายครับ แต่ว่าจะทำตรงที่พี่พี่ขายนี่แหละ เปิดไฟ จะทำตรงนี้แหละ ที่ร้อยไร่ นี่ค่ะน้องพี่ออก็ขาย โอ้โหลูกค้าต่อคิวรอเปิดไฟมันก็สว่างอยู่เนาะ
ใช่
สว่างครับผม
นี่บอกพี่อ้อมสว่างมันเป็นสีส้ม
บอก
ไม่ไม่งั้น ไม่งั้นพี่ก็เอาหลอดมาหมุนหลอดสีขาวมาหมุนเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อมันสว่างให้มันสว่างสวย
แล้วก็เปลี่ยนของ
ใช่ใช่
ของพี่อ้อมมันจะเป็นสีเหลืองไงใส่กับข้าว
อ๋อ
นี่นะ
นี่มาวางข้างหน้านี้ก็ได้
บอก โอเค
เก้าอี้มาตั้ง
นี่ครับบรรยากาศตลาด
เก้าอี้เนี่ยเรา
เม็ดแยกของพี่
นี่ฮะตลาด
ของเม็ดดวงเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตุนก็จะมาขายของละหาคิดก่อน นี่โอ้โหนะครับสวัสดีครับนี่ฮะบรรยากาศตลาด ตลาดวายแล้ว ตลาดวายแล้ว
มันยังดินอยู่บ่วะ
หาเดินตลาด เมื่อกี้มาจะ เรียนฝอยกับน้องพี่อ้อมอยู่ มองหาช่องทางแนวทางทำมาหากินเพิ่มครับ บรรยากาศ มีผ้ามีอะไร หนาวหนาวหนาว
ตลาดนัด
ถ้าเกิดประมาณตีสี่นะครับจะ ประมาณตีสามครึ่งตีสี่อย่างเงี้ยจะแบบโอ้โห คนจะเยอะมาก สยกแรกก็คือจะเป็นแม่ค้าขายส่ง นี่ฮะบรรยากาศ หนาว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  เพิ่งเห็นไฟ <laughs> บ้างไฟ
ฟังทุกวัน
<laughs>
ไปทุกวันแถวนี้นะหนาว
เออ ใช่ครับหนาวแห้ง
โควิดไม่มานะแถวนี้นะมีไฟ
<laughs> นี่ฮะวันนี้ ใช่ครับนี่ฮะบรรยากาศ พักเพิกราคาส่ง ตลาดนี่ครับ ขอให้ได้ขาย ครับ อืม สวัสดีครับโอ้โหหมดแล้วไม่ได้ถ่ายเลย
สวัสดีค่ะ
หมดแล้วขาย
เอาแม่แม่
เดี๋ยว
ไปบ้านนะตรงนู้นนะ
นี่ฮะปกติตัวจะขายอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ตัวเล็กครับ
ครับ หนึ่งตัว
นี่ฮะปลาท่องโกทุกคนแบบสดๆ นี่ฮะได้ปลาท่องโกครับเดินรอบตลาดแล้วเพิ่งได้ปลาท่องโกทุกคน มานี่ปลาท่องโกมาหาซื้อกะทิทุกคน หาเห็ดแนวกิน
พี่แกไม่เอาบ่
พี่แกงไม่เอาค่ะจะไปทำไหมนี่ ปลาปลาดุกอ่ะไอ้ปลาปลาดุกต้มปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยครับปลาทรงเครื่อง ฮะ ฮะ นี่ฮะ แล้วก็มีแกงมีอะไรขาย นี่ฮะ นี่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 ถุงละสิบบาททุกคน แล้วก็มีปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่ก็มีอ่ะ
บาท
นี่ฮะมาแล้วครับ จีจีจี
เอาร้อนๆบ่หรือเอาเย็น
ร้อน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 
ร้อนนี่แล้วเนี่ยเพิ่งเอาออกนี่นี่
<laughs>
อ่า
อ่ะแบงร้อยนะครับ
แล้วตัวเล็กกี่
อ่า
คนยิ้มนะแม่ยิ้มนะแม่
อันนี้แบบว่ามีผิงไฟไปด้วยครับ ระหว่างรอครับ
ยิ้มนะแม่
<laughs> แก้หนาวทุกคน นี่ข้าวจี่นี่เราเด็ดสุดแล้วครับ
โอ้มาใบเดียวเลยตั้งเยอะ
ครับ <laughs> นี่ตลาดเช้าดงมะไฟครับทุกคน แล้วเขาก็เริ่ม
เลื่อนใบเดียวนี่ก็ได้ตั้งหลายที่อื่น
ตีสาม ตีสามคือมีคนเข้าตลาดแล้วตีสองตี ประมาณตีหนึ่งแม่ค้าก็มากันแล้วครับ เนี้ย นี่พี่ทำปลาร้าทรงเครื่องให้กินทุกคน นี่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 ใครเคยกินบ้างปลาร้าทรงเครื่อง
มันหล่นปลาร้าไว้นะ
นี่ นี่ครับ ปลาร้าไว้รอแล้ว ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วพี่ปรุงยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่ได้ปรุงนะครับใส่ทุกอย่างลงไปที่เตรียมไว้ปลาร้าเนี่ยใส่ปลาร้าที่เราเคี่ยวไว้ไปครับกับกะทิหัวกะทิ
ใส่แต่หัว
อื้อหือพี่ทำให้กินทุกคนอยากกินเนี่ย แพลวเนี่ยเขาชอบกินเนี่ยเธอดูไว้เด้อ บอกให้น้องแพลวดูไว้ทุกคนจะไม่ต้องมาถึงพี่
ชิมได้อร่อย
นะ
ไม่ชิมตักกินเลย เดี๋ยวเติมมันอีกหน่อยหนึ่ง
นัวพี่
เดี๋ยวเติมมันอีกหน่อยชิมไงก็กินกับข้าวมันจะพอดี
เออ โอเคแล้ว นัวอยู่
ต้องนัว
อันนี้คือจะไม่ได้ปรุงอะไรเลยเหรอ
เออเอาแต่น้ำปลาร้าอย่างเดียวเลยนะ
อ๋อน้ำปลาร้าอย่างเดียวจบค่ะต้องดูน้ำปลาร้าตัวเองด้วยนะคะว่าเค็มไหม
แต่ไปพี่ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงกับไอ้มะขามเปียกแล้วพี่ช้อนออกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เคี่ยวกับตอนต้มปลาร้าไงดับไอ้ไม่ให้ปลาร้ามัน เค็มโดดนะนะ
อ๋อครับเนี่ย
ใช่ใส่ไอ้น้ำตาลปี๊บนิดนึงไม่ได้ให้มันออกหวานเพราะมันหวานกะทิมันจะหวานอยู่แล้วไง
อืม
พอมันเปื่อยแล้วก็ราดหัวกะทิที่เหลือ
อ๋อ
อันนี้ก็คือให้มันเปื่อย
กะทิครึ่งกิโล ใส่เข้าไปให้หมด โอ้ แล้วก็มีพริกโรยโอ้ยนี่ครับไม่ใช่ว่าไม่มีพริกนะทุกคน พริกสีเขียวต้อง อืม <laughs> กินต้องระวังให้ดี กับข้าว นี่ฮะคนสวยคนสวย
ข้าวสวยมีนะหิวให้กินร้อนๆดิ
Good morning ทุกคน <laughs> วันนี้ไม่เซ็กซี่นะหนาว หนาวหนาว อืม หลังบ้านพี่สาว มีเจ้าทุยด้วย นี่หนึ่งสองสาม ถ่ายคลิปไว้ลืมปิด ลืมปิดแก๊สฮะเลยแห้งขึ้น
ปลาจนเละ
เอาไปใส่พริกป่นเพิ่มได้เพื่อความเผ็ดครับ
ใช่ใช่เออเธอชอบชอบ
อร่อยใครเคยกิน เดี๋ยวไปหุงข้าวร้อนๆอ่ะพี่ตักไว้กินเยอะๆดิ
ไม่เอาเธออยากกินเธอกิน
นี่ พี่ทำให้ใส่กลับไปกินครับ เออเอาไปอีก
เนี่ย
ได้กับข้าวครับเอา
เอาไปเลยก็ได้กล่องตรงนี้
เนี่ย ซื้อนี่มาให้พี่
ซื้อกี่บาท เอามาให้พี่ให้ไว้ในห้อง
คลิปนี้ไว้สำนี้ครับทุกคน พาเดินตลาดเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ